เนี่ยไหนพวกนี้มาได้มัน ไม่มาแล้ว
เด็กที่ไหนวะ
มันไม่มีเรื่องกันที่ไหนมา
มาสามคันอ่ะ
อืม แหมโพกหัวมาเลยเว้ยพร้อม
นี่ฝั่งนี้ข้างบน
พี่ไปอยู่ปั๊มทีมีเรื่องแบบนี้บ่อยจริงๆนะ ตอนพี่อยู่ไม่เห็นมีเลยวะ
ใครจะกล้าทุกอย่าง
แต่ตีสองครึ่งอ่ะ
เอาแล้วเปิดแล้วนี่
สวยเลยต่อยแล้วหมัดเลย
นี่แน่ นี่เป็นไงเด็กปั๊มเราเชิงดีด้วยเดิน แหม ว่าขวดเบียร์ทุบด้วยล่ะ
ไหนด้วย
นี่ไงนี่ไงโอ้ย
อุ้ย
โอ้ ตีลงพื้นเลยขวดเบียร์เลย
น่าสงสารว่ะ
คือเขาเพิ่งเลิกงานมา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใครอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ปิดหน้ามาหมดเลย
เอาเราไม่เห็นแล้วว่ะไปทางไหนแล้วอ่ะ
คนมีแต่คนเสื้อเหลือง
ดูทะเบียนรู้เลยถามเลยกันนะ
สองห้าสามนะ
เอาใหม่ได้ปะ
หวยแล้ว
มันก็มาถามผมบอกว่าผมใช่ไหมที่จะไปทำร้ายน้องมันอยู่ใต้สะพาน ผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ครับผมสงสัยจำคนผิดมั้งครับ หลังจากนั้นผมก็ถอดหมวกกันน็อกออกเพื่อจะให้มันดูชัดๆว่าผมไม่ใช่ ก็คือผมบริสุทธิ์นะครับไม่ไม่ใช่คนที่จะไปทำร้ายน้องมัน หลังจากนั้นมันก็ ทำร้ายผมเลยครับ ก็ดังคลิปแหละครับ